เรายังสนุกอยู่กับสวนน้ำมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คราวที่เราไปสวนน้ำกันมาเป็นไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกกันแล้วอาจารย์ขอทบทวนความจำกันก่อน จำได้ไหมว่าฟิสิกส์คืออะไร
การเรียนรู้ธรรมชาติ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับน้องๆ ความจำดีกันมากๆเลย
เพราะฉะนั้นเรายังจะมาเรียนรู้เรื่องราวที่อยู่รอบๆตัวเรากันต่อโอเคเนาะแล้วเราสัญญากันไว้คราวที่แล้วว่าเราจะมาทำความเข้าใจเรื่องของการทำงานของปืนฉีดน้ำกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดลองกันเพิ่มเติม เพื่อจะมาทำความเข้าใจเรื่องของแรงดันกันอีก
เอาละครับน้องๆ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่า ปืนฉีดน้ำทำงานอย่างไร แต่ก่อนอื่นเราต้องเรียนรู้เรื่องแรงดันกันก่อน ว่าเกี่ยวข้องกับปืนฉีดน้ำยังไง
เอาละครับเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันก่อนเนาะคราวนี้ด้วยความที่ปืนฉีดน้ำเนี่ยมันมีเรื่องของน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวการทดลองวันนี้จะมีทั้งแรงดันอากาศและแรงดันน้ำนั้นอาจารย์มีน้ำอยู่ในอ่างนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะใช้น้ำเนี่ยบรรจุลงไปในแก้วทั้งสองอ่าเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะ นี่อันนี้อาจารย์จะบรรจุน้ำลงไปในแก้วสองใบนี้เนาะโอเคแล้วอาจารย์ก็ยกมันขึ้น นี่มีน้ำอยู่ทั้งแก้วบนและแก้วล่างเดี๋ยวอาจารย์จะยกมันออกมาเลยอ่า
โอ้โห เต็มแก้วบนเลย
เต็มแก้วเลยคราวนี้
เริ่มต้นการทดลองแรก น้องเฮราก็ลุ้นน่าดูเลย
พอได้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 เอาละคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคราวนี้จะเห็นได้ว่าแน่นอนถ้าเกิดเราขยับแก้ว น้ำมันต้องไหลพรวดออกมาแน่ๆโอเคนะแต่คราวนี้สิ่งที่อาจารย์จะทำก็คืออาจารย์จะขยับแก้วบนนิดเดียว
มันจะตก
นิดเดียวให้มันเห็น
เดี๋ยว
เดียวจริง
ให้เห็นน้ำ
มิลนึงเหรอคะ
มิลนึงก็ได้ให้น้ำมันเผยอมานิดหน่อย
แก๊งตัวจิ๋วงงกันใหญ่เลยว่าอาจารย์จะทำอย่างไร แหมอาจารย์ขยับแก้วแต่ละครั้งเด็กๆลุ้นกันน่าดูเลย
พออาจารย์ขยับเผยออกมานิดนึงแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอาจารย์ขยับแก้วโอเคเนาะหรืออาจารย์ยกแก้วขึ้นหรือตบแก้วนี้แน่นอนน้ำมันต้องไหลพรวดออกมาแน่ๆพวกเราคิดว่าถ้าอาจารย์อยากจะเอาน้ำให้ออกมาจากด้านบนของแก้วนี้อาจารย์จะทำยังไงได้บ้าง
มาแล้วครับคำถามแรกถ้าต้องการเอาน้ำออกจากแก้วด้านบนโดยไม่สัมผัสแก้วเลยจะทำอย่างไร แก๊งตัวจิ๋วเจอคำถามเข้าไปถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว เอ๊ะแล้วจะทำอย่างไรนะ
หนูรู้ค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
โดยที่ไม่จับแก้วใช่ไหมคะ
ไม่จับแก้ว
จับหนูเขย่าเขย่าเขย่า
ไม่จับโหลด้วยไม่อันนั้นขี้โกงนิดๆนะจ๊ะเฮียอ่ะไหนมีใครมีไอเดียยังไงบ้าง
ลองใช้ไม้จิ้มฟันขยับขยับค่อยๆขยับ
ไม้จิ้มฟันขยับก็ยังถือว่าแตะอยู่ดี
เอาปากเป่าแก้ว
อ๋อผมคิดออกแล้วค่ะ
อ๋อแต่ห้ามล้มนะอ่ะ
เป่าให้แก้วมันหลุดออกแล้วน้ำมันไหล
ก็ไม่ดีอันนั้นก็ถือว่าขี้โกงถ้าเราไปยุ่งกับแก้วมันแน่นอนน้ำมันต้องไหลออกมาแน่ๆเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาอาศัยแรงดันอากาศช่วยเรา
ฮะ แรงดันอากาศจะช่วยได้ยังไงล่ะเนี่ย
โดยเราจะมีอุปกรณ์ให้ทุกคนทดลองกันอีกแล้วก็คือ หลอด
อ้าว หลอดดูดน้ำอีกแล้ว วันนี้อาจารย์จะเอาหลอดดูดน้ำมาทำอะไร ไปดูกันเลย
วิธีการก็คือให้เป่าเบาๆพอนะเป่าเบาๆไม่ต้องไม่ต้องเป่าจนแก้วมันกระจายนะเป่าเบาๆไปยังบริเวณที่เราเห็นน้ำมันเผยออกมานิดหนึ่งเบาๆนะหญิงหยางลองเริ่มเป่าเบาๆดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
แบบนี้เหรอคะ
ประเดิมการทดลองแรกด้วยน้องพิงหยาง เรามาดูกันดีกว่าว่าน้องพิงหยางเป่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
เป่าบริเวณที่มีน้ำนะ
ตรงนี้หรือเปล่า
เออนะอ่านี่ ดีมากอ่ะเห็นอะไรไหม
เห็นครับ
เห็นฟองมันพุ่งขึ้นมาแล้ว
คำว่าฟองพุ่งขึ้นมาแสดงว่าอะไร
แล้วก็จะมีน้ำไหล
โอ้
แสดงว่าน้ำมันต้องออกมาได้แล้วถูกไหม
ผมเห็นว่าพอผมเป่าเสร็จแล้วมันดูรถไปจับเมื่อกี้
อ่ะไหนเฮย่าลองซิเป่าเบาๆนะเป่าเบาๆได้เลยครับ
มันออกมาทางนี้
อ่า
อ่า
เบาๆพออ่าไปบริเวณที่มันโดนน้ำหน่อย ซานต้าลองซิ อ่าอ่าเห็นไหมโอ้ระวังแกอ่าอ่าลองเบาๆเบาๆเบาๆ
เอ้ย ออกแล้ว
เดี๋ยวผมขอต่อ
เบาๆ เบาๆ
เอ้า เป่าซะแรงเลยนะน้องเฮรา อย่างนี้น้องผิงหยางก็อดสิครับ
ไม่ได้ออกแรงเยอะเลยใช่ไหม ไม่ได้ออกแรง
เอ้า น้องผิงหยางทำอะไรอ่ะ การทดลองมันจบไปแล้วนะ แหม สนุกเลยสิท่า
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำก็คือสังเกตเราไม่ได้ไปยุ่งกับแก้วด้านบนเลยแต่เราใช้แค่หลอดเป่าให้อากาศมันเกิดการเคลื่อนที่เท่านั้นเอง
พอน้ำหมด แก้วมันก็จะตกแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันก็ตกของมันเองเนาะ
จากการทดลองนี้เราได้เห็นว่าน้ำไม่สามารถไหลออกมาได้ เพราะว่ามีแรงดันอากาศข้างนอกเนี่ยดันไว้อยู่ แต่พอเอาหลอดมาเป่าบริเวณปากแก้ว ทำให้แรงดันอากาศบริเวณนั้นต่ำลงจนน้ำสามารถไหลออกมาได้ในที่สุด ยังมีหนึ่งการทดลอง คราวนี้อาจารย์จะพาแก๊งตัวจิ๋วไปลุยกันข้างนอก จะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่พัทยาแล้ว เอออาจารย์สัญญากับพวกเราใช่ไหมว่าอาจารย์จะพาพวกเราไปดู Flyboard ที่พัทยากัน
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลย อาจารย์ยังมีกิจกรรมให้เราทำกันอีก อีกนิดนึง แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น อาจารย์ขอแนะนำผู้ช่วยอาจารย์ครับ ขอต้อนรับพี่เคนครับ โอ้โห พี่เคน สวัสดีครับพี่เคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่เคนครับ แนะนำตัวให้กับน้องๆครับ นิดนึงครับผม
ครับชื่อพี่เคนครับ วันนี้มาเป็นผู้ช่วยอาจารย์ครับผม
โอเค
มีกิจกรรมทดลองอะไรพี่เคนจัดให้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกันเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย แต่เอ๊ะ พวกเราจำได้ไหมว่าตอนนี้เรากำลังเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับฟิสิกส์กันอยู่
แรงดันน้
โอ้โห เยี่ยมยอด ใช่ เราเรียนรู้เกี่ยวกับทั้งแรงดันน้ำและแรงดันอากาศ ถ้างั้นเรามาทำการทดลองกันเลยดีกว่า ไป
มาถึงการทดลองที่สอง คราวนี้มีอุปกรณ์มากมาย ให้แก๊งตัวจิ๋วได้สนุกกัน
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองที่อาจารย์พยายามจะแสดงให้เห็นว่าแรงดันอากาศเนี่ยมันช่วยไปดันในเจ้าน้ำอะไรพวกนี้ได้ยังไงอ่าโดยอุปกรณ์เนี่ยหาง่ายมากเลย อันนี้น้องๆที่บ้านก็สามารถไปทำได้เช่นเดียวกันอ่าประกอบไปด้วยขวดน้ำเปล่าเลย แล้วก็เจาะรูไว้สักเล็กน้อย เพื่อจะได้เดี๋ยวเราจะเอาหลอดดูดน้ำเนี่ยมาใส่เข้าไปในนี้ได้นะครับ นี่นะโอเคนะนี่ไปลองทำที่บ้านได้ แล้วอ่าแล้วเราก็จะมีน้ำอันนี้น้ำสีน้ำอะไรก็ได้นะครับ มีกระบะนิดนึงเอาไว้รองนะครับ แล้วก็มีลูกโป่งแน่นอน แล้วก็มีดินน้ำมันอ่าเท่านี้เอง แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองดู อาจารย์จะเทน้ำใส่ลงไปในนี้นะ
ใส่แล้วก็ดูดดูดแบบแรง
ถูกไม่ดูแล้วคราวนี้คำถามของอาจารย์ก็คือ อาจารย์อยากจะให้พวกเราทำยังไงก็ได้ให้น้ำในขวดนี้ไหลออกมาข้างนอก โดยไม่จับขวดจ้ะ ส่วนดินน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเอามาอุดเพื่อไม่ให้มันมีรอยเท่านั้นเอง
เราจะทำยังไงให้น้ำในขวดไหลออกมาข้างนอก โดยที่ห้ามจับขวด ดูจากสีหน้าน้องๆแล้ว งงกันใหญ่เลย
ไหนลองใช้หลักหลักเรื่องของแรงดันอากาศ
จะทำเหมือนกับตอนที่เราเรียนรู้เรื่องแรงดันอากาศที่อาจารย์สอนนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับผม
ทำแบบนั้นแล้วเราก็เป่าเข้าไปให้ลูกโป่งมันมาแทนที่ลงน้ำแล้วน้ำก็ไหลออกมา
เก่งมากน้องพิงหยาง อธิบายได้ใกล้เคียงมากเลย
เราจะใช้ลูกโป่งนี่แหละ เป่าไปก่อน เอาลูกโป่งนี่แหละมาครอบไว้ที่ด้านบน แล้วให้แรงดันอากาศที่อยู่ภายในนี่แหละช่วยดันให้น้ำมันไหลออกมา
อย่างนั้นก็ได้
เดี๋ยวเราจะรู้ว่าทำได้จริงหรือเปล่า เอาอย่างนี้เพื่อเป็นการทดสอบว่ามันจะต้องลูกใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหนมันถึงจะดันน้ำไปได้เนาะให้พวกเราทุกคนเป่าลูกโป่งให้ขนาดไม่เท่ากันโอเคไหมอ่า เดี๋ยวดูอย่างพี่เคนนี่ถือว่าลูกใหญ่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห
โธ่พี่เคน ตัวใหญ่ซะเปล่า เป่าลูกโป่งได้แค่นี้เองเหรอ น้องซานต้าไม่ยอมแพ้ เป่าลูกโป่งซะใหญ่เชียว
อันนี้ของพี่ซานต้าปล่อยแล้วนะ
ครับ เฮ้ย เฮ้ย
อันน่า
ว้าว สุดยอด
โห
มันเป็นแรงดันอากาศจากในนี้ใช่ไหมที่ผลัก
ถูกต้อง
แสดงว่าอากาศมันเข้าไปแทนที่น้ำใช่ไหมครับ
ไหลออกมาริ้วๆเลย
มันไปดันให้น้ำเนี่ยไหลขึ้นมาตามหลอดได้
ไหลหมดแน่นอน
หมดไหม
หมด
คิดว่าหมดไหม นี่แหละคือแรงดันอากาศที่มาจากความดันในลูกโป่งนี่แหละมาช่วยดันให้น้ำเนี่ยสามารถไหลไปตามหลอดได้
มาถึงลูกโป่งของน้องเฮรา คราวนี้เราจะเติมน้ำให้มากขึ้นกว่าเดิม มาดูกัน ลูกโป่งของน้องเฮราจะทำให้น้ำไหลออกมาหมดหรือไม่
เฮ้ย ได้ ได้แล้ว
น่าเศร้า
ได้ไหม
เฮ้ยวะล่ะ เฮ้ย น้ำไหลออกเยอะเลย น้ำน้ำเหนื่อยแล้ว
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
เฮ้ยจะหมดแล้ว
ผมว่ามันน่าจะไหลออกมาหมดนะคะเพราะว่าเพราะว่าลมในลูกโป่งยังไม่หมดเลย
หมดไหมหมดไหม อย่างอ้อถูกต้องเลยอาจารย์กำลัง
มันยังเยอะอยู่เลย
กำลังจะถามเลยว่าจะสังเกตได้ว่าลูกโป่งยังโป่งอยู่เลยเพราะฉะนั้น
ใช่ตั้งแต่ของซานต้าแล้วอะครับ
น้ำมีเท่าไหร่เนี่ยออกมาหมดแน่ๆเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่า
เดี๋ยวพี่ใส่เองพี่อยากใส่หนูอยากใส่หนูขอใส่ก่อน
ตราบใดที่มันยังมีความดันอยู่ในลูกโป่งเนาะ มันก็ยังกดให้น้ำไหลออกมาอยู่เรื่อยๆโอเคไหมอ่า
ลูกโป่งของหนูใหญ่มาก ใหญ่จนน้ำไหลออกมาหมดเลย ลูกโป่งใหญ่ช่วยในการดันน้ำออกมาเยอะๆค่ะ ขนาดลูกโป่งยังยังไม่แฟบอะค่ะ มันหมดแล้วอะค่ะ
คราวนี้มาลองลูกโป่งเล็กๆของน้องผิงหยางกันบ้าง ดูสิว่าจะมีแรงดันสักแค่ไหน
ถ้าเราจะใช้ลูกแค่นี้เลยคิดว่าน้ำจะออกไหม
ออก ออก ออกนิดเดียว
ออกนิดเดียวลองดูเลยมา
เฮ้ย ได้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 ออก เฮ้ยออก
ได้ไหม อ่าเยี่ยมยอด
หมดไหมหมดไหม
มีช่วยบีบเล็กน้อยอีกนิดนึง
บีบเข้าไปอีกเข้าไปอีกบีบเออเอาเอาขึ้นมาหน่อยแล้วค่อยบีบ
หมดยัง
หมดลมแล้
หมด
ว
โอ้
ลมแล้วอ๋
น่าเสียใจ
เฮ้ย
อ
ก็ลูกโป่งของผมมันก็ผมไม่อยากจะบอกเลยครับมันแบบ เล็กกระจิ๋วหลิว ก็คือถึงแม้ลูกโป่งของผมมันจะลูกเล็กนะครับแต่ว่าในลูกโป่งมันก็ยังมีอากาศอยู่แล้วมันก็ ทำให้มันมีแรงดันอากาศดันน้ำออกไปได้ครับแต่ว่าจะดันได้น้อยหน่อยครับ
ทุกคนสังเกตอะไรเห็นไหมว่านี่คือสิ่งที่เราทำการทดลองมาในครั้งที่แล้ว ก็คือทันทีที่ลูกโป่งเนี่ยมันแฟบหมดแล้วเนี่ยก็แสดงว่าความดันในลูกโป่งกับความดันข้างนอกมันเท่ากันแล้ว น้ำมันก็เลยหยุดไหล แต่ถ้าเกิดเรายังคงเอาดันลูกโป่งให้เข้าไปข้างในอีก มันก็จะไปทำให้ความดันในนี้เพิ่มขึ้นได้อีกรอบหนึ่งน้ำก็ไหลต่อไป แต่ทุกคนเริ่มเห็นหรือยังว่า เมื่อเราเข้าใจหลักการระหว่างความดันอากาศ และก็ความสามารถในการดันของไหลอย่างนี้แล้วเนี่ยนี่แหละปืนฉีดน้ำก็ทำลักษณะเช่นเดียวกันนั่นเองอ่า เข้าใจนะ และจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ลูกโป่งเราแค่นี้น้ำก็ออกมา ลูกโป่งเล็กน้ำก็ยังออก และคิดดูในปืนฉีดน้ำเราโอ้โหเราอัดอากาศเข้าไป มันก็ต้องยิ่งวิ่งออกมาได้ เป็นลำน้ำนั่นเอง โอเคไหม
ทันทีที่เราอัดอากาศเข้าไปในลูกโป่งทำให้ความดันอากาศภายในลูกโป่งสูงกว่าความดันอากาศภายนอก พอเราเอาลูกโป่งไปครอบบริเวณปากขวดทำให้ความดันภายในขวดสูงกว่าความดันอากาศบริเวณปลายหลอดด้านนอก ด้วยความแตกต่างกันของความดันอากาศภายในขวดและภายนอกขวดมันก็จะดันให้น้ำที่อยู่ในขวดเนี่ยไหลขึ้นมาตามหลอดนั่นเอง ทันทีที่เราอัดอากาศเข้าไปในปืนฉีดน้ำจะทำให้แรงดันอากาศในปืนฉีดน้ำเนี่ยสูงกว่าแรงดันบรรยากาศข้างนอก ทันทีที่เราเหนี่ยวไกปืนจะเป็นการเปิดท่อน้ำทำให้แรงดันอากาศภายในปืนฉีดน้ำที่สูงกว่าแรงดันอากาศข้างนอกดันน้ำพุ่งออกมานั่นเอง
ปืนฉีดน้ำก็เข้าใจค่ะว่ามันใช้กลไกยังไง คือเราปั๊มลมอัดอากาศเข้าไป แล้วเวลาเราฉีดเหมือนกับเราพุ่งอากาศให้มันไปดันน้ำออกมา ให้น้ำพุ่งออกมาเพื่อฉีดออกค่ะ เอาไปต่อยอดเวลาครูครูถาม ว่าแรงดันอากาศแรงดันน้ำหรือหนูจะต้องไปทดลองที่อื่นหนูก็ทำได้ค่ะ
ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าปืนฉีดน้ำมันทำยังไงแล้วบอกว่า สมมุติว่ามีคนมาถามเรา ถ้าเราไม่รู้คำตอบเราก็ตอบเขาไม่ได้อะครับ แต่ว่าอันนี้คือเรารู้คำตอบแล้วเราสามารถไปบอกต่อให้คนอื่นเขารู้ได้อะครับ
เมื่อเราทำการทดลองนี้เสร็จแล้ว ก็ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว อาจารย์สัญญาไว้ว่าเราจะพาไปดู
Fly board.
Flyboard งั้นเราไปดู Flyboard กัน ไป และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Flyboard พัทยา โอเค วันนี้เรามีเอริกครับ ยินดีต้อนรับเอริกหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดี
Hello, welcome. All right, and can you tell us a little bit about the flyboard?
Yeah, of course. Uh, it was invented about five years ago by Frank Zapata, French guy, and now it's became really, really popular, and it's already four years competitions, world competition,
Ah.
and many people like it, so many people come to try new experience, and it's, it's really cool.
พวกเราคิดว่า flyboard เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหลักการทางฟิสิกส์อะไรบ้าง
เอ๊ะ มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะ
การดันให้ตัวขึ้น
อ๋อการดันให้ตัวขึ้นนะอ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีกที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้อง
น่าจะแบบว่าดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงไปให้มันขึ้นไปเลย
ปล่อยให้มันดูดน้ำลงมาให้มันขึ้นไปเลยอ๋อดีมากฟังดูงงๆแต่โอเค
ผมคิดเหมือนพิงยางครับ
โอเค <laughs> Uh, Yari, can you tell us a little bit about how it works, the flyboard?
Yeah, its principle is really simple. Uh, if you know how works a jet ski, so basically engine it suck water on the front and push on the back, it's make it move.
Okay.
So we connect the hose on the back to the, where the wind impeller.
Okay.
So basically now we push all of the water through the hose to the board.
Oh.
And basically under pressure of water, you fly, because all of the water come to the board and you can fly.
Ah, fly. How do you feel when you are on the flyboard?
Uh, it's really difficult to explain. It feels nothing like else, you know.
Ah.
You need to try by yourself, but it's really, really, really awesome.
Okay. <laughs>
Believe me, especially when you go like five or ten meters high.
Okay. And nothing underneath you, right?
Yeah, sure.
Okay. พวกเราอยากเล่นกันไหม
เย้
โอ้โหอยากเล่นมาก Young children like this play on the flyboard?
Uh, young children can play, but usually it's like twelve years up.
Okay.
Uh, for you, need a little bit grow, little bit more. Unfortunately, we don't have such small boots, uh, but it depends how big uh, children is.
Ah.
Some are like twelve, thirteen, fourteen years,
Okay.
depend how tall you are. But
Ah.
uh, if some kids wanna play, we can take it on hands and fly with them if they want to.
อ่าโอเค เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเขาเล่นกันเลย ไปไหม
ไป
ไป ลุย
เขาต้องให้มันดูดน้ำเข้ามา
เขาจะอุ้มหนูใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่าปกติเจ็ตสกีเนี่ยน้ำเข้าข้างหน้าแล้วก็พ่นออกข้างหลัง คราวนี้เขาก็ท่อไปดูดเอาเก็บน้ำข้างหลังนั่นน่ะ เอาไปออกตรงนู้นแทน
โอ้โห
โอ้โอ้นี่มาแล้ว
ถือกล้อง
โอ้
โอ้
สุดยอดเลย
อยากให้สูงกว่านั้นน่ะ
อ่า อืมนี่ แล้วพอเขาเร่งเครื่องเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ
โว้โค้งได้ด้วย
ทำไมเขาดูทรงตัวง่ายจัง
อุ้ย
โอ้
เลยอ่ะ
แต่เขาบอกว่ามันไม่ยากเลยอ่ะ
ก็แบบตื่นเต้นมากเลยครับ ผมชอบดู flyboard ครับ บอกว่ามันเพลินดีอะครับ แบบว่าบินขึ้น ผมอยากบินได้ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นครับ
อุ้ยอยากให้สูงกว่านั้นอีกอะค่ะ
โอ้
อ้า
โอ้โหนี่ก็ประมาณห้าเมตรแล้วนะ
โอ้โห โอ้สูงมาก
นี่นี่
ยื
บางทีสูงเกินไปเชือกขาด
นั่นน่ะสิ โอ้
อุ้ย วันนี้ผมชอบ flyboard ครับ เพราะว่า ถ้าผมโตไปผมคิดว่าผมอยากเล่นที่สุดครับ ประทับใจที่ว่า เขาฝึกเขาแบบว่า อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย พูดไม่ถูกครับ
วู้ฮู้
โอ้
ว้า
เฮ้ย
ว โยโย่คุณคุณ
โอ
โอ้
ว้า
้
ว
ย
ค่ะ ค่ะสุดยอด
โอ้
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 มีบิดด้วยมีบิดด้วย
น้ำเบา
โอ้ โอ้
โอ้
อันนี้เขาจะเล่นโลดโผนดำน้ำเหรอครับ
เหมือนกระโดดน้ำเลย
เหมือนปลาโลมาไหม
เหมือนเป๊ะเลย
โอ
โอ้
้
เล่นท่าด้วย
โอ้ โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ โอ้
โอ้ย flyboard คือการที่เจ็ตสกีดูดน้ำจากข้างหลังแล้วมาพ่นใส่ท่อทางข้างหน้าเพื่อเป็นการแรงดันเพื่อให้ flyboard ดันตัวขึ้นและมีน้ำพุ่งออกมาเพื่อเป็นการพยุงตัวให้สูงขึ้น
อันแน่ ดูท่าน้องเฮราจะชอบมาก จะรอช้าทำไมไปลองเล่นเลย
สนุกไหม
เออสนุกไหมเป็นยังไงบ้าง
มากอยู่ดีๆก็ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนลอยกลางอากาศ
เราบอกให้เฮล่ามองข้างล่างอ่ะโถทำไมไม่มองอ่ะ
ใช่ ลืม
โอ
มันไม่ได้ยิน้น่ะนึกว่าให้ลงให้ลงก็ลง ให้ลงให้ลงก็ลงอยากเล่นอ่ะ
กะว่าถ้ามองข้างล่างมันจะเพิ่มความน่ากลัว
ใช่พอลงน้ำปุ๊บ พอลงน้ำปุ๊บแล้วพอขาขาเอียงปุ๊บอยู่ดีๆน้ำก็พุ่งใส่ขาแล้วมันก็ฟู ขึ้นเลย
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ แก๊งตัวจิ๋วได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง
Flyboard มันสนุกมากเลยค่ะ และตอนที่หนูโดนอุ้ม มันเสียวๆนิดนึงอะค่ะ รู้สึกอยู่ดีๆ มันก็ขึ้นเฉยเลยเขาไม่บอกอะไรหนูเลยอะชอบค่ะ อยากเล่นเอง
ตอนที่ผมเห็นเขาเล่นในเนี่ยฮะ flyboard อะฮะ เวลาเขาจะขึ้นไปเขาต้องใช้เจ็ตสกีดันน้ำขึ้นไป แล้วก็มันจะมีแรงดันอากาศไปอยู่ด้วย พอดันน้ำขึ้นไปมันน้ำมันก็จะทำให้ตัวคนลอยได้ฮะ
ตอน flyboard ก็เห็นเขาเล่นบอกว่าเท่มากเลยครับ ใช้หลักการพวกแรงดันอากาศแรงดันน้ำอะครับ แล้วก็ดันน้ำขึ้นไปแล้วปล่อยน้ำออกมาทำให้ flyboard มันบินได้ครับ
ทั้งหมดเลยก็จะเห็นได้ว่าเราทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของความดันและแรงดันเนาะ และเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถสร้างความดันเยอะๆได้ มันก็จะสามารถนำไปสร้างแรงดันและไปดันให้น้ำเนี่ยสามารถไหลได้ โอเคเนาะจะเห็นว่าหลักการทำงานของปืนฉีดน้ำก็เช่นเดียวกันเลยเห็นไหม แล้วจะเห็นว่าเวลาจะยิงปืนฉีดน้ำเราต้องทำยังไงนะ
ปั๊ม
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 ลม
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 นั้นตอนนี้เรารู้ยังว่าเราปั๊มไปเพื่อสร้าง
แรงดันอากาศ
อากาศ
อ่าหรือความดันอากาศนั่นเองโอเคเนาะแล้วพอทันทีเรากด
มันก็พุ่งออกมา
เราก็ปล่อยให้เจ้าแรงดันนั้นไปดันให้น้ำพุ่งออกมาเป็นลำนั่นเองเหมือนกับการทดลองที่เราทำกันเลยโอเคเนาะ
โอเคครับ
นั้นหวังว่าพวกเราทุกคนน่าจะได้เข้าใจเรื่องการทำงานของปืนฉีดน้ำมากขึ้นแล้วเข้าใจว่านี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือความดันอยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นอากาศหรือน้ำก็ตามแน่นอนความรู้เหล่านี้ยังมีอีกมากมายกับรายการ
ฟิสิกส์สนุก
ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ยบ๊ายบาย